สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาเล่านิทานเซนเรื่องหนึ่งนะครับมีชื่อเรื่องว่าเคล็ดลับของความสำเร็จครับก็คิดว่าหลายคนเนี่ยก็จะต้องการความสำเร็จนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันไว้ดีกว่านะครับว่าเคล็ดลับของความสำเร็จเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับในวัดแห่งหนึ่งก็มีลูกศิษย์นะครับเดินไปถามท่านอาจารย์เลยครับว่าท่านอาจารย์ครับพวกผมเนี่ยถ้าเกิดต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องทำยังไงครับอาจารย์ได้ยินอย่างนั้นนะครับอาจารย์ก็เลยตอบไปว่าง่ายมากนะความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากและธรรมดามากพวกเจ้านะจงแกว่งแขนเนี่ยปุ๊บเหยียดไปสุดแล้วก็ปลายสุดเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงี้ยวันละสามร้อยครั้งเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วหลังจากนั้นน่ะข้าจะบอกว่าเคล็ดลับความสำเร็จคืออะไรเมื่อลูกศิษย์ได้ยินอย่างนั้นนะครับก็บอกว่าโอ้โหง่ายมากเลยท่านอาจารย์ก็ไปทำกันนะครับหลังจากนั้นนะครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ท่านอาจารย์ก็ถามนะครับพวกเจ้าทุกคนยังทำอยู่ไหมลูกศิษย์ก็ตอบว่าพวกข้าทุกคนยังทำอยู่ครับจากนั้นนะครับผ่านไปหนึ่งเดือนพวกเจ้าทุกคนยังทำอยู่ไหมลูกศิษย์ก็ตอบนะครับพวกข้าทุกคนยังทำอยู่ครับผ่านไปสามเดือนนะครับอาจารย์ก็มาถามว่าพวกเจ้าทุกคนยังทำอยู่ไหมสามเดือนนะครับก็จะมีบอกว่าก็มีบางส่วนไม่ทำนะครับหกเดือนผ่านไปนะครับอาจารย์ก็กลับมาถามใหม่พวกเจ้าทุกคนน่ะยังแกว่งแขนสามร้อยครั้งทุกวันอยู่ไหมหกเดือนผ่านไปนะครับลูกศิษย์ก็บอกว่าเหลือครึ่งหนึ่งครับอาจารย์อาจารย์ก็ถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบกำหนดหนึ่งปีอาจารย์ก็อ่ะมาถามใหม่อีกรอบหนึ่งวันเนี้ยมีใครในเนี้ยที่ยังแกว่งแขนสามร้อยครั้งทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปีบ้างก็จะมีลูกศิษย์คนหนึ่งยกมาครับว่ากระผมนี่แหละครับที่แกว่งแขนสามร้อยครั้งตลอดหนึ่งปีตามที่ท่านอาจารย์บอกอาจารย์ก็เลยบอกไปว่าเนี่ยคือเคล็ดลับของความสำเร็จเคล็ดลับของความสำเร็จมันไม่ได้ยากเลยแค่มันทำอย่างสม่ำเสมอและต้องยอมรับความยากลำบากของมันได้มันจึงจะประสบความสำเร็จโอเคครับนิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราไม่ย่อท้อไปก่อนนะครับเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็เหมือนกับพวกการออกกำลังกายนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดเราต้องการมีสุขภาพดีนะครับบางคนนะครับพี่บอกว่าเฮ้ยฉันจะลดความอ้วนฉันจะลดความอ้วนนะครับหลายคนนะครับน่าจะเกินครึ่งอ่ะที่ไปได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือต้องมีจิตใจแน่วแน่นะครับไม่ย่อท้อแล้วก็ทนต่อความลำบากได้นะครับช่วงแรกนะครับเราจะทนต่อความลำบากได้ดีมากเลยแต่ว่าพอหลังสามเดือนไปแล้วอ่ะความลำบากมันเริ่มมานะครับมันจะไม่ได้กินของอร่อยนะครับแล้วก็มันก็จะเฮ้ย เขาเรียกอะไรอึดอัดนะครับแล้วบางทีมันก็มีกิเลสมานะครับเฮ้ยเพื่อนชวนเราไปกินกันเถอะไปกินกันเถอะเนี่ยครับมันก็ลำบากหรือว่าบางคนนะครับที่แบบว่าวัยรุ่นสมัยใหม่เนาะอยากเป็นนักดนตรีจังเลยพี่อันอยากเป็นนักดนตรีจังเลยแน่นอนนะครับคุณต้องฝึกฝึกฝึกนะครับก็อย่างเช่นว่าถ้าเกิดใครรู้นะครับพวกรุ่นเก่าๆอ่ะอย่างเช่นวงพวกนูโวหรือว่าพวกเก่งๆนะครับเขาบอกเลยนะครับว่า ผมเล่นดนตรีฝึกดนตรีวันละสิบชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เขาถึงกล้าแสดงนะครับวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงครับขั้นต่ำสุดของเขาคือสิบชั่วโมงนะ บางวันเขาบอกว่าเขาซ้อมถึงสิบหกชั่วโมง ดังนั้นนะครับ เราก็จะต้องนะครับถ้าต้องการความสำเร็จนะครับคุณจะต้องขยันหมั่นเพียรแล้วก็อดทนต่อความยากลำบากให้ได้ครับโอเคครับเพียงก็คิดว่าคลิปนี้นิทานเรื่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับก็สู้ๆนะครับเราก็ต้องมีจิตใจที่แน่วแน่แล้วก็ทนต่อความยากลำบากได้ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม